แล้วน้ำค้างมาแล้ว
จะบ้าหรือไงคนขี้ทะเล สมัยนิยมแล้วยัง ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอาดีผู้ให้โอเคคนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ อยากมองหรือมองสบายรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยกนิ้วขอให้พวกหญิงตามองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปาก
ภาพสั่นนะครับเพราะว่าถ่ายภาพนิ่งนะครับ
ฉันชอบอิสระเสรี อีกสักวันจะดูไอ้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
น้ำค้างออกมาโชว์นะครับใส่ชุดสีแจ๊สมากครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์ของฉัน เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดจาคนบางจะไกล จะบ้าหรือไงคนขี้ทะเล สมัยนิยมแล้วยัง ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอาผู้ฮัลโลเก
เอาแล้วเต้นโชว์แล้ว
คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ อยากมองหรือมองสบาย
รำคาญจริงๆพี่จ๋า
ยกนิ้วขอให้พวกหญิงตามองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆปากหวานสินะ ฉันชอบอิสระเสรีอีกสักวันจะดูไอ้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
โอ้โหโชว์ใหญ่เลยตอนนี้เอา น้ำค้างโชว์ใหญ่เลยครับ <laughs> เอาแล้ว FC กรี๊ดใหญ่เลยตอนนี้เอา เต้นโชว์ใหญ่ โอ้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  เต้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 นี่ <laughs> มีแอคโชว์ด้วย โอ้ยน้ำค้างแต่งตัวแจ๊ดมาก
ได้ไหมคะ น้องค้างไม่อยู่โอ้ยแก เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน ขาพาย
ภาพสั่นเพราะว่าผมถ่ายภาพนิ่งนะผมถ่ายภาพนิ่งมันจะสั่น
วัน นี้จะไม่ได้ไปนะวันนี้ไม่ต้องชวน โอ้ย ชีวิต น้ำค้างเกิดมามีบุญหล่นทับแล้วค่ะจริงๆหมอดูคนนั้นนะถ้าน้ำค้างได้เจอนะน้ำค้างจะไปตบรางวัลที่อย่างงามเลยบอกว่าน้ำค้างจะมีผัวรวยดูสิเสี่ยอาคมเอาน้ำค้างมาเลี้ยงอยากได้อะไรก็ได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคุณนายน้ำค้างอยู่เฉยๆแม่ ไม่ได้ทำอะไรเลยเข้าบ่อนอย่างเดียว
โอ้เสียงกรี๊ดสนั่นเลยท่านผู้ชม เสียงกรี๊ด FC
พอดีวันนี้ คุณหญิงขมิบสีโทรมาชวน
ต้องมีสี
เดี๋ยวไปแทนทีนะ เพราะว่าวันนี้ขาเขาขาดไง แต่วันนี้ขี้เกียจไปแล้วไม่อยากไปบ่อนแล้ววันนี้ว่าจะไปเดินซื้อของ เดี๋ยวเรียกคนขับก่อน สวยไหมคะรองเท้ากุชชี่
สวย เนี่ย
รองเท้ากุชชี่ ใช่ กระเป๋าอันนี้กระเป๋าเชอร์นี่
โซ่
ชื่อเนี่ย เข็มขัดอันนี้ของ
แฮมเลส
เชอรี
โซลิน
ชื่ออะไรจ๊ะ ตลาดนัด โกหกเสียอย่าหาพูดไปนะ โกหกเสีย ว่าไปซื้อชุดที่ช็อปสยามพารากอนเปล่าหรอก ไปซื้อชุดมาจากโรงเกลือ โกหกเสียไง เดี๋ยววันนี้จะเอาไปเอาโรเล็ก
เนี่ยเราเลยล่ะ
นี่อย่าหาพูดไปนะ วันนี้จะไปเอาโรเล็กที่ลาดพร้าว แต่ว่า คือบอกเสียไว้ 700,000คือบอกเสียไว้700,000แม่อย่าพูดไปนะ
เนี่ย เดี๋ยวพูดไปนะ
199โรเล็กเซินเจิ้น หน้าปัดใส่พาน เจ๊เอ้ย เจ๊
ครับ
เอารถมาดิวะ
ได้ครับคุณนาย
เอาเบนซ์มาคันไว้ไปสยามแป๊บนึง
เอารถอะไรออกดีครับคุณนาย
เบนซ์วันนี้เอาเบนซ์ไปเบาๆพอ
ออกวันนี้เบนซ์ออกไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
พวงมาลัยหลุดครับ
โอ้ได้หลุด
เออไม่เอาแล้วไม่อยากนั่งเบนซ์เอา BM มา
บีเอ็มก็ไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ขาตั้งพังครับ
ขาตั้งเมียพัง
BM บ้านมึงมีขาตั้งไหม
ขาตั้งพัง
เอาเงี้ยเอาแบบไม่ต้องมีคนมองเลย
ครับ
เอาผ่านมา
เนี่ยเอาผ่านมา
เอาคันสีดำหรือสีขาวครับ
เอา สีดำอยู่หรือเปล่า
สีดำอยู่ครับ
ถ้าอยู่แล้วเอามาเลย จะได้ไม่ต้องออก
สีดำ กุญแจรถไม่ได้อยู่ที่ผมครับ
อ้าวใครเอาไปอีกอ่ะ
อยู่ที่พี่เชนครับ
กูรวยจริงไหมน่ะ ชีวิตเนี่ยกูรวยจริงไหมเขาจะไม่เชื่อกูละ เอางี้ไอ้บี้ บี้
อ้าวคุณนายครับ เรียกพี่เหรอครับคุณนาย
วิน คนดูแลมันขับวินมอเตอร์ไซค์
นั่นไงขับวินมอเตอร์ไซค์
เวลาเรียกรถไม่ได้รถติดก็เอาไอ้บี้ไปไง บี้เอารถมาดีว่าเดี๋ยวขับไปเองก็ได้อุ้ยรำคาญว่ะ
โอ้คุณนายวันนี้คุณนายแต่งตัวสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ขอบใจ
ถุงเท้าอีเหี่ยวเลยครับ
รองเท้าอีเหี่ยว
สีเขียวมันพูดอย่างนี้สีเขียว
ใช่ครับอีเหี่ยวครับ
เออ
โอ้โห วันนี้คุณนาย อดเอาอีม่วงมากเลยนะเนี่ย
สีม่วงมึงพูดดีๆบี้
ครับผมโอ้โหคุณนายครับ
ทำไม
ผมคุณนายเนี่ยหลายอีเลยนะครับ
มันพูดว่าหลายสี
หลายสี
ผมหลายสีมึงหยุดพูดไปบี้กูขับพูดไปผิดกูหมดแล้วเนี่ย
แล้ววันนี้คุณนายจะไปไหนครับ
กูจะไปสยาม
ภาพสั้นหน่อยนะครับพอดีผมต้องถ่ายภาพนิ่งด้วยดังแก๊กแก๊กแก๊กเลย
เอาแล้วหนังไม่ดูเหรอครับ
หนังอะไร
หนังอีครับ
หนังผีกูไม่ดู
นี่คุณนายบอกจะไปดูไม่ดูแล้วเหรอครับ
กูไม่ดูแล้วเอาตั๋วไปเลย
เรื่องอีอาจจะอาจออกนะครับ มันอุกแล้วครับคุณนายครับ
ผีกัดอย่ากัดต่อ
ฮ่าฮ่าพี่ก็จะกัดต่อ
ชื่อหนัง มึงไม่ดูเลยไปบี้ไปเอามอเตอร์ไซค์มากูขี่ไปเอง
โอ้คุณนายขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
เออเดี๋ยวเอาไปเองรำคาญ
เอา มอเตอร์ไซค์คุณนายขี่ดีนะครับคุณนายครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเอ็นอีโอ๊ตนอ
ไอ้บี้มึงพูดดีๆสิมึงพูดอะไร
เดี๋ยวจะเอ็นอีโอ๊ตมอไอนะครับ
อ๋อจะเหม็นสีรถมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับโอ้ย
มึงไปทำสีมาใหม่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับทำอีใหม่ครับอีใหม่อีอ่าวมากเลยครับ
อีเอา
มึงไม่ต้องพูดแล้วไปบี้ไปมึงเชื่อกูมึงเอารถมาเร็ว
มาแล้วครับคุณนายครับอี
มา
อ๋อคุณนายครับโอ้โหโคตรดีครับ
ทำไม
วันนี้อีอ่าวทำไม่ทันมีแต่อีอำครับ
อีอัม
สีขาวมึงทำไม่ทันเอาคันสีดำมา
อีอัมอีอัม
ใช่ครับคุณนายครับ
นี่กูปวดหัวแท้วะ กับมึงเนี่ย มึงไปเองไอ้พี่มึงไม่ต้องไปกูไปเอง
ครับ ครับ
ไม่คาน
โอ้ย
อะไร
เดี๋ยวโดนอีครับ
มันไม่โดนสีมึงหรอกเว้ย เมียเยอะนะ
โอ้ นั่นไงครับคุณนาย
อะไรอ่ะ
อีเอาออกหมดเลยครับ
สีถลอก
ใช่ครับ
มันพู พูดไม่ชัดไง มันไม่ใช่หรอกโอ้กูรักษาให้
อีออกหมดอีออก
รำคาญ เงี้ย
งั้น
มึงเติมน้ำมันยังไงพี่
เติมแล้วครับเติมน้ำมันแอบโออ95
แก๊สโซฮอล์95
นั่นนะครับแอบโออ
แก๊สพี่
แอดออแอดออ
มึงพูดว่าแก๊ส มันเป็นเสียงคีย์ต่ำมันเป็นอย่างอื่น เงี้ย
งั้นงั้นงั้น
ไปเลยนะไอ้พี่เข้าบ้านด้วยนะ
ได้ครับคุณนาย
ไปแล้วไปแล้วครับ